ชีวิตหลังการแต่งงาน พวกคุณจะเลือกใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ หรือจะแยกมาอยู่ต่างหาก ลองฟังเรื่องนี้แล้วคอมเมนต์มาดูนะคะ นนท์ชายหนุ่มผู้มีความสุขุมนุ่มลึก รักครอบครัว รักแม่ เขาได้แต่งงานกับพลอย พลอยเป็นสะใภ้บ้านนี้ เธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เป็นเวลานานกว่า ห้า ปีแล้ว และนี่ก็คือแม่สะใภ้ของพลอยชื่อลำดวน ส่วนคนนี้เป็นน้องสาวของนนท์ชื่อว่าแอม เธอไม่ได้ทำงานและอยู่บ้านเล่นมือถือเฉยๆ นนท์และพลอยมีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนก็คือน้องข้าวหอมอายุห้าขวบ ซึ่งดูภายนอกครอบครัวนี้ก็ดูน่ารักอบอุ่น เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบดูแลกันดี ลูกสะใภ้ทำกับข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน แต่มันคงไม่ใช่สำหรับพลอย พลอยเธอทำทุกอย่างภายในบ้าน หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแอมและแม่ของแอมก็จะชอบพากันมานอนดูโทรศัพท์อ่านหนังสือ โดยที่พวกเขาไม่ช่วยพลอยในการเก็บจานชามต่างๆ หลังจากที่กินข้าวเสร็จมาล้างหรือทำความสะอาด แต่ทิ้งให้เป็นหน้าที่พลอยเพียงคนเดียว เพราะพวกเขาเห็นว่าพลอยเป็นผู้อาศัยและเป็นลูกสะใภ้พลอยทำงานบ้านทุกอย่างภายในบ้าน หุงหาข้าวปลาอาหาร นอกจากจะดูแลครอบครัวของตัวเองแล้ว พลอยยังต้องดูแลแม่และน้องสาวของนนท์ด้วย แม้จะเหนื่อยสายตัวแทบขาด พลอยก็ไม่เคยบ่นและอดทนมาถึงห้าปี อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พลอยกำลังรีดผ้าอยู่นั้น เธอก็รู้สึกไม่ไหวที่ต้องทำงานบ้านเพียงคนเดียว ทั้งๆที่แอมก็ไม่ได้ทำงานอะไรแต่กลับไม่ช่วยทำอะไรเลย เธอจึงได้ตัดสินใจพูดกับนนท์แฟนของเธอ พี่นนท์ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันต้องทำงานบ้านคนเดียว ดูแลทั้งลูก แล้วก็ดูแลแม่กับน้องของพี่อีก เสร็จจากงานบ้านฉันก็ต้องออกไปทำงานของฉันด้วย ฉันเหนื่อยอะพี่ แล้วว่าเราแยกออกไปอยู่บ้านของเราต่างหากกันดีกว่า พี่เข้าใจพลอยนะ แต่พลอยทนอีกนิดหน่อยได้ไหม รอให้พี่เก็บตังค์แล้วเราไปซื้อบ้านสักก้อนก่อนนะพลอย เดี๋ยวยังไงพี่จะบอกแอมไม่ช่วยงานบ้านพลอยด้วยนะนนท์ผู้เป็นสามีพูดปลอบใจภรรยา เพราะนนท์กับพลอยกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้าน จึงจำเป็นต้องอยู่ที่บ้านของแม่ไปก่อน เมื่อพลอยได้ยินสามีพูดอย่างนั้น เธอก็ได้แต่นั่งร้องไห้ เพราะตอนนี้เธอกับสามียังไม่มีเงินพอ และในเช้าวันต่อมานนท์เขาได้แต่งตัวออกไปทำงาน และก่อนที่ทุกคนจะลงมาทานข้าวเช้า พลอยก็จะตื่นแต่เช้าทำกับข้าวรอทุกคน หลังจากนั้นแม่และก็น้องสาวก็จะลงมากิน และในเช้าวันนั้น หลังจากที่พลอยเธอได้ทำงานบ้านทุกอย่างเสร็จแล้วก็ได้แต่งตัวให้ลูกสาว เพื่อที่จะได้ไปส่งที่โรงเรียนและพลอยก็ต้องไปทำงานประจำของตัวเองด้วย เอ้าพลอยอย่าเพิ่งไปลูก เสียงเรียกของแม่ลำดวนหลังจากที่พลอยและข้าวหอมกำลังจะเดินออกไป ว่ายังไงคะแม่ เย็นนี้แม่ว่าอยากจะทานเป็ดปักกิ่ง ฝากพลอยซื้อเข้ามาด้วยนะ ได้ค่ะแม่ พลอยขอตังค์ด้วยนะคะ อ้าวทุกทีพลอยก็ซื้อเข้ามา ใช่ค่ะแม่ทุกทีพลอยก็ซื้อกับข้าวเข้ามา ของฝากที่แม่ฝากซื้อแอมฝากซื้อพลอยก็ซื้อเข้ามาให้ และแอมกับแม่ก็ไม่เคยให้ตังค์พลอยเลย ฝากซื้อโน่นนี่นั่น แต่ไม่เคยให้ตังค์พลอยเลย แล้วแบบนี้พลอยกับพี่นนท์จะมีตังค์ซื้อบ้านเมื่อไหร่ล่ะคะ เมื่อได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวาย แอมเธอก็ได้ลงมา นี่พี่พลอยจะอะไรกันนักกันหนา แค่ฝากซื้อเป็ดปักกิ่ง แม่เป็นเจ้าของบ้านนะ พี่เป็นแค่ผู้อาศัย ทำไมต้องมาว่าแม่ด้วย เธอเหมือนกันแอม เมื่อไหร่จะรู้จักทำการทำงาน ก็ฉันกำลังหาอยู่ไง ก็มันยังไม่มีงานที่ถูกใจฉันน่ะ และจะทำไม ฉันเป็นน้องพี่นนท์ฉันก็เหมือนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกัน งานที่ฉันหาให้แกก็ไม่ทำไม่กี่วันก็ออก
ทำ
โตเป็นควายขนาดนี้แล้ว ยังไม่มีความอดทนอีก พี่ว่าใครเป็นควายนะ ก็ว่าเธอนั่นแหละแอมทำตัวไร้สาระไปวันๆ
ทำ
นี่นางพลอย หยุดว่าแอมเดี๋ยวนี้นะ ไม่หยุดค่ะแม่ ไม่งั้นฉันจะฟ้องนนท์ว่าแกด่าแม่และน้องของเขา ดูซิว่านนท์จะเลือกใคร หนูไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะแม่ ไม่ว่าพี่นนท์จะเลือกแม่หรือเลือกฉัน ฉันก็จะพาลูกออกจากบ้านหลังนี้ วันนี้ และหลังจากพูดกันจบพลอย เธอก็ได้พาลูกสาวของเธอเก็บเสื้อผ้าเดินออกจากบ้านไปหลังจากที่นนท์กลับมาที่บ้านไม่เห็นพลอยกับลูกจึงถามแม่กับน้องสาวว่าเกิดอะไรขึ้น
และ เขา
ทั้งสองเล่าเหตุการณ์วันนี้ให้นนท์ฟังด้วยที่นนท์มีเหตุผลเพียงพอ
แต่
นนท์จึงพูดขึ้นว่าก็เป็นแบบนี้ไงแม่ แม่ก็เอาแต่ใช้พลอย ให้ทำโน่นนี่นั่นอยู่คนเดียว
ให้
แต่กับลูกสาวตัวเองก็ไม่เคยพูด ไม่เคยใช้อะไรเลยเมียผมเป็นคนที่ต้องทำอยู่คนเดียว
แต่
ผมกับพลอยเป็นคนหาตังเข้ามาบ้านที่แม่และแอมจะช่วยแบ่งเบาภาระบ้าง
แทน
กลับไม่เลยฉะนั้นผมเองก็จะออกจากบ้านหลังนี้ด้วย
เพราะ
หลังจากที่นนท์พูดเสร็จเขาได้โทรหาภรรยาถามว่าพลอยไปอยู่ที่ไหน
และ
พลอยกับนนท์ไม่ได้โกรธกัน พลอยจึงบอกสถานที่ที่อยู่ของเธอ และนนท์เขาก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าตามไปกับพลอยกับลูก พลอยได้พาลูกสาวมาเช่าห้องแถวอยู่ห่างจากไกลบ้านแม่มาก
อยู่
และนนท์ก็ได้ตามมาสามพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวกันอย่างมีความสุขในห้องเช่าเล็กๆ
ทั้ง
แม้จะเป็นสถานที่ที่คับแคบ แต่ก็มีความสุขมากๆเพราะมันมีแค่นนท์กับพลอยและลูกที่อยู่และเข้าใจกัน
เพราะ พลอย
พี่ขอโทษนะที่พี่ตัดสินใจช้าไปหน่อยพี่รู้แล้วว่าการที่เรารอให้เราพร้อมที่จะแยกตัวออกมาเป็นครอบครัวของเรา
ที่ ก่อน
มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่เราต้องแยกตัวออกมาเลยต่างหากล่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เข้าใจพี่นะ
ฉัน
พี่ก็คงอยากให้ลูก มีที่วิ่งเล่นกว้างๆอ่ะพอเรามาย้ายอยู่ที่นี่มันก็จะแคบหน่อยนะพี่รับรองปัญหาต่างๆ
แต่ แต่
มันจะน้อยลงนะ เพราะมันจะมีเราแค่สามพ่อแม่ลูกแม่กับแอมก็ส่งตังไปให้พวกเขากันต่อเดือนก็ได้นะพี่
ส่วน เรา ใช้
บางครั้งการแยกตัวออกมาอยู่กันในฐานะครอบครัวเล็กๆ ไม่ได้แปลว่าเราตัดขาด แต่คือการเลือกความสงบให้กับชีวิตคู่ ปัญหาหลายอย่างในบ้านไม่ได้เกิดจากเรา แต่เกิดมาจากความคาดหวัง ความเคยชิน และคำว่าครอบครัวใหญ่ ตัดภาพมาที่แม่และแอม พวกเขาต้องทำงานบ้านเองทุกอย่าง ทำกับข้าวเองทำให้แม่และแอมทะเลาะกันทุกวัน
ทำ
แล้วนี่เมื่อไหร่แกจะออกไปทำงานเนี่ย โตเป็นควายอย่างเขาว่าแหละไม่รู้จักทำการทำงาน